ทุกคนผมได้ที่ติดโทรศัพท์รถยนต์มาใหม่อันหนึ่งนะเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่ได้คาดหวังว่าผมจะต้องมารีวิวนะแล้วผมใช้เองแล้วผมรู้สึกว่ามันประทับใจอ่ะก็เลยเอามาบอกสอนเพื่อนแล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่คือที่ติดโทรศัพท์นะเป็น Magnetech นะ Holder ใครที่ใช้โทรศัพท์ที่เป็นแบบ magsafe ก็สามารถที่ใช้งานได้เลยนะครับเพราะมันเป็นแม่เหล็กเนี่ยเป็นวงแหวนแม่เหล็กแบบนี้ไว้ตั้งกับคอนโซลหน้ารถใช้งานสะดวกมากนะครับนี่ดูผมติดหน้ารถแบบนี้ นะครับเป็นคอนโซลด้านหน้าถ้าเราไม่ใช้เนี่ยเราก็พับเก็บแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเปรียบเทียบกับเหรียญ เล็กนิดเดียวเองมันสามารถใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับนี่ก็จะเป็นวงแหวนที่ไว้ติดกับโทรศัพท์ของเราอันนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับไว้ติดกับ magsafe โทรศัพท์นี่ก็ปรับระดับได้ขึ้นลงนี่เป็นแกนเหล็กนะ มันเป็นเหล็กนะแข็งแรงมากนะครับเนี่ยปรับขึ้นลงเนี่ยเห็นไหมหมุนได้แบบเนี้ย เนี่ยหมุนได้รอบเลย เนี่ยเห็นไหมของผมเนี่ยเคสมันก็จะมี magsafe แบบนี้มาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ประกบติดไปได้เลยแบบนี้ปุ๊บ เนี่ยเรียบร้อยเห็นไหม แน่นมาก ระดับสายตาตรงไหนแล้วก็ปรับระดับได้ง่ายๆเลยทุกคนปุ๊บสบายๆแล้วประเด็นที่สำคัญคือมันไม่เกะกะด้วยมันไม่บังทัศนวิสัยในการขับรถเราด้วยเวลาที่เราสมมติเราไม่ใช้งานอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็พับเราก็แกะออกนะแล้วก็พับเก็บไว้แค่นี้เอง เพราะมันอันเล็กมากนะหรือถ้าใครแบบว่าโทรศัพท์อาจจะไม่ได้มีเป็นแบบ magsafe เขาก็มีอุปกรณ์เสริมมาให้เป็นวงแหวนที่เป็นวงแหวน magsafe แบบนี้ไว้ติดหลังเคสโทรศัพท์ให้มา2อันแล้วก็มีแผ่นที่เป็นกาว 3M แบบนี้นี่ไว้ติดกับตัวฐานนะครับก็แกะ สีแดงๆนี้ออกก็ใช้งานได้เลยนะเนี่ยผมชอบตรงที่แบบ มันใช้งานได้จริงอ่ะแล้วก็มันไม่เกะกะด้วยนะใครที่สนใจผมก็ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะราคาเป็นมิตรมากๆ